มา เอาใส่ปากกระต่ายเลยบ่
เอาใส่เล็ดแล้วอยู่ยัง
ทางนั้นก็ใส่ทางนี้สิตอกไปท้าทางนี้
เอามา
มาสาวแต๋ว
เออ
ร่วมด้วยช่วยกัน เล่นตะปู
เอา
เอาเมฆก็เลยรถจักรมาเท่
ก็ยังเคยมีหดนั่นนะ
โอ้ของแท้แล้วบ่เตียงเอ้ย
เดี๋ยว
ไม่อยู่ว่าฉันกู
เอาแบบไหนบ่เตียงตั้งบ่คือ
เฮ็ดแนวใดก็ได้
ตั้งยาวเลยบ่
ให้มันมิด
แอนพอ
ตัวพ่อนี่ข่อยบ่รับประกันแล้ว
แปดเพนพ่ออยู่หรอวะ
เดี๋ยวนะ
บ่พอก็มั่งทุนเลยมาใช่
เออ
เออพอดีเลยหัน
ฮะ
พอดีเลย
แบบนี้บ่
ข้างละสี่สี่สี่โอ้แปดบ่พอได้เนาะ
บ่พอ
โอ้โหเฮ้ยเนาะเสียดายเด้ เพราะว่าเขาลืมวัดอันปากกระจาดว่าความสูงมันเท่าไหร่แล้วเอาคานตัวกลางลงมาใส่
บ่ตั้งแล้วมึงดูบ่ยัง
ตั้งก็เกิดเลย
ฮะ
เลย
ตั้งลงว่ามาเนี่ย
แนวตั้งบ่
ตั้งลงเบิ่งตั้งลงเบิ่ง บ่เกินดอก
บ่ทั้งลุ่มนี่บ่ให้คุ้มพื้นก็ได้นะ
เดี๋ยวได้แป๊บนึง
เอาชั้นกับทั้งเทิงลงมาเบิ่งใส่
แม่น
แป๊บนึง
วัดแต่ทั้งเทิงผมลงมาทั้งลุ่มนี่ให้มันเย็นจะช่วยก็ได้ดอก
นั่นเด้พอดีเลยแหละฮะ
ทั้งเทิงนี่บ่ต้องเอามิดก็ได้มั้งเนาะ
เอาประมาณซำใดซำหนึ่งให้ลมออก ให้ลมเข้า
เอาทั้งลุ่มเป็นยังบ่ให้ถึง
ทั้งเทิงก็ปล่อยให้อากาศเข้าบ่
บ่ทั้งลุ่มมันเออให้เจ้าโตดีกว่า
เออ
ระหว่างทั้งลุ่มเคินกับทั้งเทิงเคินเอาอันใด ทั้งเทิงนั้นยันคน
อืม
อีกว่า เออมีบ่
เอาทั้งเทิงเคิน
เออมายับมาพี่เริ่มแต่พี่
เอา
โยนเถื่อกำลังอาบน้ำมาฉันใส่เสื้อน้อยอยู่รถไปช่องมึงกันบ่ได้เด้เนาะ
อ่ะผู้ตอกก็ตอกไปแล้วเลยตอนนั้นน่ะ
เออ ไป
มือกล้องเฮามาแย่แย่มาพี่
ได้เบิ่งเอามา
ได้อยู่บ่
มาเทียบดูที่แผ่นหนึงเลย
ได้บ่
แผ่นหนึงมามึงดู
ใส่พ่อน่ะบ่พ่อข่อยบ่
เดี๋ยวเขากวมเบิ่งให้มันได้สักสามแผ่นได้ ลองเฉลี่ยเบิ่งได้ สามแผ่นน่าสิพอดีไปวะ เอาเลื่อมๆกัน
เรื่องพ่อน่ะบ่พ่อแน่นอนแหละ
ว่าบ่พอก็คือว่าเตียงเบ้าหั่นนะ
มาอยู่พุ่นบ่
พอได้นอนก่อนก็ได้ เอา เราตุนเนาะ
โดย
พอ
หรือว่า เอาเป็นป่านั่นก็ได้บ่
ฮะ
ผัดบัดก็ได้บ่
ส่วนที่มันบ่พอ
มันก็ได้วัดแหละเฮ้ย
ท่านเขาเอาไปเอาแล้วนอนที่เลยเอาผ้าวัดอยู่ถึง
ใช่คือ
นั่นก็ได้
ตั้งไว้ใช่ละ
เอาอะไรตั้งบ่
มันจะมันเขินเพราะ
เออได้พอดี
มันขี่เหอะเพราะ
ไปเอาจับเอานี่
เอาไปเลยลองมันก่อนบ่ได้ไว้เลย
ใส่สองแผ่นนะมึงดูสองแผ่นนะมันฮอตใช่
ไปมาแล้ว ครับยับเด้อแต่กล้องเขา นี่ดิ เอ๊บ อ่ะ นี่คือทดลองเนาะ
สามแผ่นก็บ่พออีก
สามแผ่น
สามแผ่นก็สิตกนี่แหละ
ถึงอยู่บ่ มันหมายไว้เบิ่งเด้อ ชูบหน้าบ่เนี่ย
เถิงเหลื่อมนี่
ชูบ เถิง ชูบหน้าเบิ่งก่อน นี่เด้อ นี่เด้อ นี่ไว้เด้อ เออ มา ชูบหน้าพี่ เดี๋ยวสิลองเบิ่งสามแผ่นนะนะ ป้ากันบ่เจ๊
โอเคเลย
ได้บ่ นะ ยังเหลือน้อยเดียว
ยังเหลือน้อยเดียวเนาะ
เหลือเดียว นี่กะ มันกระดึงงับ มันกระดึงงับ พอกระเทินน่ะ
บ่ได้ตอกบ่ บ่ได้ตอกบ่
บ่
เหลือน้อยเดียว บ่ฮอด ทางนี้ซัก เป็นกระเทินเนาะ
สังกะสีก็สิเหลืออยู่บ่ ใส่สังกะสีแล้วเบิ่ง สังกะสีเหลือกับสังกะสีมาเลื่อมใช่ แล้วอ้อมยังทำใดทำหนึ่งก็พอได้นอนก่อนก็ได้อยู่ดอก
มันผ้ายังจะว่าคุมในบล็อกนะ
ผ้าของข่อยแล้วนั่นก็แล้วเอามาคุม
เอามาคุมอีก โอ้ ก็โอเคแล้ว
ที่นี่ว่า
มีแต่ตอกให้มันหม่องนี่บ่เตียงนี่ อันก็อะไรก็เอาผ้ามาคุมไปก็ได้ไปเลย
ส่วนที่บ่พอบ่
ใส่มันเต็มแล้วก็
ใส่ให้มันเต็มไปก่อน
เอาทีละฝั่ง ทีละฝั่งแล้ว ฝั่งนั้นจะเอามาครับ นอนเอาก็ได้มั้ง ใส่เลื่อมกันเนาะ
นอนบ่
ไอ้เลื่อมกันให้มันจุพ้นรถมา แต่มันก็บ่ฮ้อนคือเก่าเนาะ มันสิคาตัวนี้อีกแล้ว ส่ำนี้เดี๋ยวพอดีงามอยู่
หมูหายแล้ว
ได้อยู่แล้ววะ เฮ้ย
ท้ายรถ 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 เออ คำพอบอกขึ้นท้ายรถไปกินได้แล้ว
มันก็บ่กินได้ปานใด
ได้อยู่นะบ่เตียง
บ่มากก็อย่าใส่ให้มันเต็มบ่รถ แล้วบัดเทื่อข้างในที่มันยังบ่นั่นเลยไปเอาในหันมาแอมก่อน มันหาซื้อมาใส่อีก เอานี่เด้ อันนี้เด้ ผ้าบัดดำเลย
โอ๊ย มาตอกเลยสัน
เออ
มา เอาเลย
เออ เอารถ มันบ่พอตัวใด เอาผ้าบัดดำมาอ้อมไว้ก่อน มื้อหน้าจังซื้อมาใส่ใหม่ โอเค เนี่ย ใช่แท้ ลุย
ข่อยว่าแล้ว ข่อยแนมเห็นผ้าบัดอยู่ว่ามันยังว่าแก้ไขเอาแล้วนะ
อยู่บ่อยู่เฮือนเราพุ่นก็มีผ้าบัดนะ
เออ
เฮ้ย บ่ได้เอาไม้แนบบ่
ฮะ แนบ
อันนี้อีกแล้ว เห็นเนี่ยอีกแล้ว
แนบแล้ว
นี่มันขี้ได้
แนบกลางอีบ่าวยาว
เดี๋ยว
งามเด้อ เสียชื่อเด้อบ่าวยาวเอ้ย
จับไปก่อน โอ้ย งามอยู่แล้ว เบิ่งข่อยเป็นตัวอย่าง
เบิ่งข่อยเป็นตัวอย่าง
ยาว ถุงยาวเขาดีเด้ สมมันเจ้ามาตอกพี่บ่ยาว
ฮะ เจ้าสิแนบบ่
มันบ่ถึง
โอเค โอเค จะมาแนบเลยเถอะเด้อ จะมาตอกเลยสิพาเลย ให้เขาจัดการเองตัวนี้
บ่ถึงโก
คนแบบว่า เนี่ยให้ไปตัดขาทิ่ม
เนาะ เป็นประโยชน์ได้ต่อขึ้นอีกจ้ะ ตัดถิ่มไปจ้ะ
ເອີ ມັນບໍ່ໄປໄດ້ນີ້.
ມາ ຖິ້ມກ່ອນບໍ່?
ບໍ່ແນບຄູ່ໄດ້ບໍ່?
ມາ ມາພີ່ ມາ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໃຫ້ທາງໝູ່ຄູ່ເພິ່ນ
ແນບລຸ່ມບໍ່ເຮີ້ຍ? ແນບລຸ່ມນະກ່ອນເນາະ.
ແນບລຸ່ມນະກ່ອນ.
ແນບເຂົ້າກັບຝາຕົວນີ້ເນາະ ກັບອັນນີ້
ໃຊ້ເຮີ້ຍ ວັດຖືກຢູ່ບໍ່? ຕົງກັນຢູ່ບໍ່? ຕົງກັນຢູ່ບໍ່? ໂອເຄ
ຖືກກັນເລີຍກະປູນີ້ ເອົາບໍ່ ບໍ່ ມັນນີ້
ຕອກ ນີ້ ນີ້ ຕອກນີ້ໂລດນີ້ ຕອກ ຕອກເຂົ້າ ຕົງບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເຈົ້າແນມເບິ່ງໄມ້ນະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຂອງແຄ່ເຈົ້າຈະປ່ອຍແລ້ວ.
ກິນມາມ່າດິບ.
ໂອ້ໂຫ ໃສ່ ໃສ່
ຍັງໄງເນາະ ຕອກນີ້ຖ້າເພິ່ນ ໃສ່ກັນເນາະ ທຳໄມຄົນລະມື.
ເດ້ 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 ໄມ້
ມາດູ
ດຽວ ດຽວ ນີ້ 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 ລັນເຂົ້າໄປ.
ຄືວ່າງ່າຍ
ລັນເຂົ້າໄປ
ກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າຕອກໃຫ້ມັນຊອດຕົວນີ້ກ່ອນກໍໄດ້ບໍ່ຕຽງ ດຽວກ່ອນຊິນະ.
ແລ້ວເຈົ້າດັນຕົວນັ້ນ
ດຽວຂ້ອຍຊິເບິ່ງໃຫ້.
ດັນໄມ້ຕົວນັ້ນອອກມາ.
ຈັບ ຈັບ ຈັບ
ອອກມາ.
ເຫັນຢູ່ບໍ່?
ເຫັນຢູ່.
ມືກ້ອງບໍ່?
ຍັງຢູ່.
ໄດ້ເດ້. ເຮັດ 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 ເຮັດ
ໂອ້ຍ ຫຼຸດມາເລີຍ.
ໄປ
ເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຖືກເດ້ນັ້ນ.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ຖືກແລ້ວ ຕົວໃຫ້ຕົວຕອກໄປໂລດ.
ລັນມາໂລດ ມັນຍັງມ່ວນໄມ້.
ໄດ້ແລ້ວບັດ
ມັນຍັງຫ່າງ
ຍັງໜີບມືຕົວນີ້ນະ.
ທາງນັ້ນກໍ
ເອົາຄົນລະມຸມເລີຍບໍ່?
ນັ້ນກໍໄດ້
ມຸມເລີຍ.
ຮະ
ແມ່ນບໍ່?
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ ໄດ້ແຕ່ກ້ອງໃໝ່ບໍ່?
ໃສ່ທ່າແຂ່ງແລ້ວກັບປຸກກີ້ເນາະ.
ທ່າແຂ່ງເລີຍ.
ເອົາເຫຼັກນີ້ ມາ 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 ເອົານີ້ ພໍໂລດ.
ບໍ່ ຢູ່ພີ້ບໍ່ເຖິງບໍ່? ບໍ່ເຖິງ ບໍ່ ຢູ່ປາຍທີ່ແມ່ນນີ້
ປາຍນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ ມັນບໍ່ເຖິງຕົ້ນເສົາ ນີ້ນະ ນີ້
ໃສ່ ໃສ່ເບິ່ງ ເບິ່ງ ອໍ ບໍ່ຮອດ.
ຮະ ບໍ່ຮອດ ໝ່ອງໃດໃກ້ນີ້ນະ?
ໃກ້ນີ້ກໍນີ້ແຫຼະນີ້.
ກິນບໍ່ມັນນີ້? ກ້ວຍນີ້
ໂຕແຜ່ນຕໍ່ແຜ່ນນີ້
ກ້ວຍຈະຫວານນີ້
ນີ້ລະ.
ມັນກິນທັງມັນ ກິນທັງຟັນ ກິນ
ທັງບໍ່ ຈະຫວານນະ.
ທາງນັ້ນຄືຫຼາຍເນາະເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດກໍທາງນັ້ນ.
ຈັບເລີຍເຫ
ມຸມນີ້ໃຜກໍບໍ່ຢາກມາເນາະ.
ມາ ມາ ຄົນສ່ວນເກີນບໍ່? ໄມ່ ມາອີກເຮີ້ຍ ເຖິກ ສ່ວນເກີນເປັນອັນນີ້ໄດ້ບໍ່ຍາວ?
ໂອ້ຍເນາະ ກະບະກະເບາະລາວ.
ເອົ້າ ມັນຄືນັ້ນເນາະ. ໂອ້ຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້
ໄປບໍ່ນ້ອງເມກ ມາແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ຂ້ອຍວ່າໃຫ້ໃສ່ຄານກາງອີກ ໃສ່ອີກອັນໜຶ່ງ.
ຍັງບໍ່ໄປບໍ່ຊະ?
ใช่
ฮะ
แล้วคิดต่อ
เราบ่ได้ตัดบ่
จับได้บ่ดิ
เข้ากับขวา
โอ้ยมันทำเลยดิ
ต่ออีดีจะมีรางวัลให้กิน
มันยังบ่เพิ่งชับ มีงานบ่
จ้าหลีบันทึก
มันบันทึกข่าวดิไปโลดไปโลด
มันบันทึกใช่ดิ มาจับนี่เนี่ยบันทึกตอกเข้ากันเลยนี่ เอาป่ะ
ไป มาสิจับ
เฮ้ยประมาณไหนประมาณไหน
ให้จับแล้วบ่เตี้ยเอาไปต่ออยู่นอกรถ
มาเลยโอเคมา
โทรศัพท์ข่อยมันยังรุ่นรถถีบอยู่มันยังย่างยังซ่า
เดินมา
อยากจะได้รุ่นจรวดอยู่อย่างโทรศัพท์นี่ก็ยังบ่มีเงิน
รุ่นจรวดไอ้วีโว่บ่
รุ่นแรกให้รุ่นจรวดเหรอ
จักยังวะ
มาพี่นั้นเด้อเฮ้ย
ได้เอิ้นอีก
มาพี่คนหนึ่ง
โอเคจับเลยบ่ดิ
ไปไหมประตูไปไหม
เชียงตึก
ยังตึ้ง
ให้มันคะแนนเข้ากันกินนี่
ไปดันมาดันมาย่านได้คน เฮ้ย
บ่ตรงกันหรือบ่กับคานน่ะ
ไป
คาน
ฮะบ่ พี่คานอยู่พี่ นี่
จับลง
เด้อ
ถือบ่บ่นี่
เฮ้ย
ถือบ่
ตะปูผมบ่
แม่นถืออยู่แล้วนี่เนาะ
ได้บ่
ต่อก่อนก็ได้ต่อก่อนก็ได้
หลายคนเธออยู่ ต่อมาต่อมาคนดันมาให้อยู่
สาม
มันบ่เห็นนั่นบ่
สามคนพู
โดย
เอ๊ะ เอ๊ะละ
ได้
อ
ารมณ์นั่น
แน่มา
ไปสองละ
สองละ
สลับมาแม่นแม่น
เนาะ
จับได้เลยนะ
ดันเสาไว้นำเลยบ่ดิ
ไปหนึ่งนะ
เอ๊ะดันอยู่ดันอยู่
เอาเลยใช่น่ะ ดีดิเอามันตอบคนนั้นได้นะ
แน่ครับ
ปัญญาบา
ถึงมา
จะมีก็โอเคแล้ว
ไปคานเทิงเด้คานเทิงเบิ่งคานเทิงด้วย
โอเคโอเคดันมาดันมา
คานเทิงอยู่พี่ พี่ต้องมาหม่องนี้เด้อ
ไม่สิพ่ออยู่บ่บัดนี้
บ่พอดอก
ไม่เลย
นึ่งเข้าบ่
เอาทำนี่ก่อนก็ได้
ใช้อันเจ้า เอาในอื่นแนบก็ได้ที่ เป็นไม่เอา เอากาบมัน
อื่นนี่
เอากาบใช่น่ะ
กาบไม่กาบตอกก็ได้
บ่มันกลับมัน
สิตอกได้บ่ยาว
มันกระเบิดแล้ว
บ่ก็ได้เอาเฮ็ดแล้วก็ได้แล้วเฮาเอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งก่อนปืนซื้อมาใหม่
เอาอันนั้นมานะก่อนมาครอบก่อนแม่อันต้นนั้น
ให้เรานอนไม่ได้บ่
นี่ได้
บ่คำว่ามี
จักก็มาเลย
ไม้ มีไม้จังไฟเนาะ
สิงมาแล้ว
เพื่อนกันเนี่ย
ไปจะขึ้นบ่
มันบ่มีแล้ว
มีเจ้าก็คอยได้ขึ้น บ่มีไผดอก
มาเฮ็ดให้มันคักรถตัวนี้แนบให้มาเห็นนี่ชุดจักด้านจักใดก่อนก็ได้
แม่
มาคุณมา
เด้อ
เออให้ปืนนี่ซื้อมาเติม
บ่ดิ
ใช่
อันเด็กมึงเด้อว่าสิใช้คัน
มันตรงกับคานข้างใน
บอกขึ้นอีกขึ้นอีก
นี่บ่
ขึ้นอีก เดี๋ยว
นี่บ่
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่เนาะประมาณนี้เนาะ
นี่ตอกกับต้นเสานี่ลงได้
ถ้าบ่เรียนมานี่เฮ็ดบ่ได้แล้วบ่สิ ไปบ่ดับบ่เฮ้ย
แม่นอ่ะ
ตอนนั้นแล้ว
ตอบกันจนได้ได้ตัวนี้น่ะ เอ้านั่นนี่ว่าเด้อ
ได้ถึกอยู่บ่
นี่ไม้นี่สองอันเลย
เฮ้ยเอาไปรถเอาไปรถ
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ็ดฉากนี้ให้มันแล้วก่อน
ตอกรถตอกรถเอาจิดัดมาให้เอา
ถึงบ่เฮ้ย
เอามามามา น้ำมัน
เฮ้ย
นำอย่างเดียว
เฮ็ด เฮ็ด
ไม่เบิดเนาะ
เฮ็ด
ต่อได้ปะ
เฮ็ด
เฮ็ดอย่างเดียว
เฮ็ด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีทั้งนี้ลูกได้
โคตรว่า
มาปลาลังกาใช้ตัวนี้อีกดิ
มามามา
นี่
โอ้ยนี่
แต่ได้เฮือนใหม่แล้วเนาะ
มา
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวกู
ตกใจเลย
มาบ่น้อยมา
ปาดเนี่ยว่าโทษ
อันนั้นบ่ยาวเว้ย
ฮะ
สาม
ไม่บ่พอ
อีกจักมัด
ประมาณสองมัด
สองมัดให้พอเนาะ
จักใหม่จักเงินแล้วจะบ่พอ
บอกมามันตุ๊ดบ่
ลืม
ฮะ
โอ้เป็นยังไง
เอาเข้าในบ่ตัวนี้
เอาพี่เด้มา
ทั้งบ่ยาว บ่จะมาตี
ยังบ่ได้แต่มันได้ไปนี่ก่อน
เราตีแบบใหม่นะตีข้างในนะ
พี่น้องเอ้ย
ได้ปะ
ตะกี้เขา
จากกล้องแล้ว เจ้ากระจับกัวให้กับคนเฮ็ดกัว
ปานว่าจะพ้นที่ตกได้
แล้วจับไม่จับหยังแล้ว
เนี่ยบ่เตียง ที่เขาว่าจะเอาแบบนี้ต่อใส่คะแนนให้กัน
แน่เอาบ่
เอาได้ก็ได้เอา
ตอกใส่ใส่บ่
แต่บ่เตียงให้เฮา
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งก่อน
ก็ได้ได้มามามา
แม่นรถ เบิ่งเด้อ
มา แต่ว่ามันหนักสีมันสีบ่เฮาบ่เนบแล้วมันสีบ่นั่นนะมันสีกระดุ้งกระดิ่งไงบ่ยะ
แม่นกระดุ้งนะ
กระดุ้งกระดิ่ง
จะรอจะเห็นขักแน่ว่ะ มานั่น เลื่อมเข้ามานี่รถเนี่ยเอาใส่เอาไม้แผ่นหนึงใส่ตัวนั้นเลื่อมกันรถนี่ให้มันคักซะ ด้านหนึงนี้ เอาให้เรานอนละด้านเดียวก่อนเนาะ
เห็นอยู่ว่าสบาย
โอ้โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ย
อยู่ข้างหลังโอ้
รักขังฝาเฮือนอยู่เนาะ
แม่น
มา คัดจังว่าจังหน่อยได้อย่างมีเรียกเริ่มน้ำตะเตียง
บ่
เพื่อได้พ่อเพิ่นบ่แม่นดีง่ายเลย
เอาได้ได้จ้ะ
คลิปที่เวียกเจ้าที่เวียกเข็มแล้วล้านนี่ก่อนเด้อ
ตามสบายเด้อ
มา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 
มามามา
ทำเลยดิ
มันมืดละ
ใช้บ่เสียงตึงเฮาบ่แม่น บ่นะบ่ไล่
บ่ไล่กำลังกันประกอบอยู่
บ่เสียงกำลังห่าง
ยกไปพ้นเข้าไปเลย
ตั้งขึ้นไหม
ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น มันเหลื่อมให้มันพอดีพอดีแล้ว
เฮ็ดแบบไดบัด
นี่แหละ เออ
เอ๊ะ คำว่ากันเรื่องมาปล่อยที่กันนะ
เออ นี่แหละ นี่ นี่
พอดี พอดี
มันแล้วทีละด้าน ทีละด้านก่อน
เออ
ตอกเลยบ่
กะคักบ่รถไหม
ตอกมา ตอกมา
แนบกะคักรถมา
ตอกมาเลย
แนบ แนบกลางน้ำ
ทางลุ่มนะยับขึ้นอีก
ถึงบ่นี่
ตรงบ่กับคานมัน คานในน่ะ
ชักขึ้นแล้วได้บ่
โอ้โห
เฮ็ด
อ้าว โอ้
บ่เทือก บ่เทือก เอาขึ้น เอาขึ้น
ได้ไปได้
ไป
บ่ พอดีบ่ ฮอดเสาแล้วบ่
แม่ แม่ เอา
ฮอดตรง ตรงบ่กับคาน
ฮอดเสาแล้ว
ตรงบ่ล่ะ
ตรงบ่กับคาน
ใช้คานมันน่ะ
คานกลางของเจ้าน่ะบ่ดิ
มันบ่เห็นแล้ว เดี๋ยว บ่เห็นตะปูเลย
บ่ มันอยู่คานกลาง มันบ่มี มีแต่เทิงพู้น
เทิงบ่
บ่ได้มีคานกลาง
แม่น มีตัวอยู่เทิงแน่
เดี๋ยวเฮาก็ตอกตัวนี้เอาก็พอนี่ ตอกตัวนี้เอาใส่กับคานตัวนี้
แม่น แม่น ตอกตัวนั้นก็มีแต่กะระยะว่ามันคานมันอยู่หม่องใดฮะ
ใส่กับเส้น
ไผสิขึ้นน่ะ บ่ไล่ขึ้นเองบ่
บ่ไล่ว่าจะขึ้นตัด
ใช้เลย มาให้มันเรียบแม่ตัวนี้
บ่ให้เจ้าไล่ขึ้นไป
เจ้าแล้วเจ้าเซียน
ตัดขึ้นแล้วก็บ่ได้ให้บ่น้อยขึ้นไปใส่
บ่ค่อยเก่งปานใดค่อย
ไปจะช่วยนี่แล้ว
ใส่ ใส่
นี่ นี่
ตามมันน่ะ
เอาตัวนี้
การเทิงได้บ่ยาว
เสาด้วย เสาด้วย
เนาะ
เออ
เด้อ เด้อ เด้อ
ไม่มาดูพอดีจุย
ไป
ลันเสาไว้นะ
ฮึบ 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 ตีให้ได้ มันสิแตก แตก
ตับ ยืดทิ้งนี่
คักอีหลีพี่น้อง
คักอีหลี คักอยู่แต่มันหักบ่เน้นบ่นำรัวๆเรียบ
บ่เน้น
เอ้า มันต้องมีแนบอีก
นั่นแล้ว เอานี่ นี่ นี่ เอา นี่ แนบรถนี่
พายุเราสิมาถล่มเราอีกนี่นะ ไปเบิ่งคักแล้ว
เอาเทิงก่อนนะ เออ เทิงก่อน
วันที่ 27 นี่พายุเข้านี่
ตอก ตอก ตอก
มา ตะปูมา เถิก
ปูมา
เดี๋ยว เดี๋ยวนำไป
แปด
เออ มา
แปด แปด
ลูกซองตัว
ลูกซอง
จับเดี๋ยวตามพาเราอีกแล้ว
เว้ย
นั่นแหละ
มันติงเด้
บ่ได้เฮ้ย บ่ได้เฮ้ย
ตอกก่อนบ่เตียงกันน่ะ
ฮอดบ่เตียง
ตอกก่อน เดี๋ยวต้องค่อยรัด
นะ
ดันไปน้ำตอกไปน้ำ
ตอกใช้เสาบ่นี่นะ
อืม
โอเคได้อยู่
ระวังเด้อ
ตีมือตัวเอง
มันดอนเด้
มันร้อน
ไม่มันดอน
มันเด้งเนาะ
แม่นมันเด้งค่อยๆ
มาแนบเท่านี้ก็เอาลงมาแนบเท่านี้ เอาออกมา เอามาแนบเท่านี้ก็แนบเท่านี้
ให้มันสอดก่อน
มันเด้งนะพี่น้อง
เด้งดึงเด้งดึง
มันเด้งคือมันร้อน
โอ้ แตกแล้วยาก
คือว่าแล้วไม่ เด็กกับปูใหญ่เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค
โอเคได้แล้ว
เอาว่าย่าบัด
ไป
บ่ได้ ฮะบ่ได้บ่ เออตรงกับเสา
บ่มีคานบ่
ตรงกับเสา
ใส่กับเสานี่
บ่คันนี้มีอีกข้านหนึ่งก็โอเคแล้วครับ
มันตอกบ่ตรงเจ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งต่อ
นี่ต้องอยู่หม่องนี้ ใส่กับ
พี่ได้ใส่เชิงคานด้วยนี่
เดี๋ยวเบิ่ง
เบิ่งเฮ้ยเชิงคานบ่ทึก
ใช้
นี่
บ่ให้เล่นตะปูนี่แหล้ว
เดี๋ยวเอา
มันบ่ได้
โอเคโอเค ลุบลงหน่อยนึงอัน
ไม่เห็นบ่
บ่อันตะปูนะ
เอาลุ่มลงบ่
บ่แม่นอันได้แล้วกินนี่ โอเคลงจังหน่อย
โอ้นี่บ่
ผมบ่ยาว
ได้แล้ว
บ่มันเบิดขึ้นเทิงหั่นนะ ใส่ซับยากหน่อยนึง
เริ่มเห็นแล้ว
เอ๊บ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 
นี่มันเด้งดึงเด้งดึงอยู่นะ
ว้ายตอนนั้นรุดชื่อ
โอ้บ่ปั่นผลแกงเฮือแท้
นี่
บ่ถึก
บ่ถึกครับ
ยังนะ
จำเบิดอยู่
บ่
โอ้ย เดี๋ยว
นี่นะบางนี่
บ่ฮอดเลย บ่ยังบ่เป็นเลยบ่
ไป เจ้าคุณก็ได้ยื่นให้มา
อ่านบ่เตียง
ตัดเสาบ่เฮ้ย
นี่จับตอนเร่งมาไม่นะ
ใช่
เบาลีจับดัน
ระวังมือ
ไว้เบาลี
ประหยัดมือได้เดี๋ยวนี้
เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้โอ้
โอเค
โอ้
ว่าบ่ถึกครับอันนี้
โอเคถึกแล้วถึกแล้ว
ถึกได้ก็ได้ให้มันอยู่นี่
พอแล้วอยู่แล้วบัดนี้นะ
โอ้ยข่อยบอกแล้วข่อยเฮียนมา
ระวังนะอู้ตัวใหญ่แท้นี่
ขอลงกล้ามนี่เนาะ
โอ้
ใหญ่ก็เรามีความสามารถขึ้นได้
โอ้โอ้จุ๊จุ๊จุ๊
มีผู้จับป่ะนี่
อย่ามาล็อก เอ้
โอเค
เอ้า มอดมันยังยืด
เอา พี่น้องเอ้ย ครับ
โอ้ย แป๊บดຽວตัวนี้เนาะ
มันน้อยเด้
มันน้อยเด้
คักดี
เจ้าได้บาดนี่
ฮะ
ข่อยบ่
เออ
เอา ได้ ได้ ได้
สังกะสีแล้วบาดนี้นะ
ต้มๆ เลยเนาะ เดี๋ยว
ตัด
ตัดแล้ว
แต่ว่าทางนี้นั่นก็ขึ้นรถ
ทางนี้ก็ขึ้นเลยบ่
แม่น
อ๋อ มุงไล่ก้น
มุงไล่เลย
มุงไล่ก้นเลยเนาะ เอาเนาะพี่น้อง
ปอโต นักวิชาการดีเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย คักๆ เนาะ ความมืดตึ๊ดตา เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวขอจบคลิปลงก่อนเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อ เจอกันในคลิปหน้าเนาะ ผิดพลาดประการใดบ่าวยาวก็กราบขอโทษและขออภัยทางบ่าวยาวหลายๆ เด้อเนาะ เอา ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอ้ย เจอกันในคลิปหน้าเด้อ ช่วยกันเฮ็ดเตียงนี่แหละ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย มุงหลังคาสิแล้วหรือบ่ ฝากติดตามโดยๆ พี่น้องเอ้ย